วิธีการเริ่มไลฟ์แบบติดตะกร้า รับค่าคอมมิชชั่นจาก TikTok Shop ทำยังไงมาดูกันเลยครับสำหรับคลิปนี้จะละเอียดหน่อยนะ แนะนำว่าให้กด save แล้วก็บันทึกในรายการโปรดเพื่อไว้ดูย้อนหลังได้เลยนะครับ เอาถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ เมื่อเพื่อนๆมาที่หน้า TikTok แล้วให้กดปุ่มบวกครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาทางซ้ายมาที่คำว่า Live กดเข้ามา เสร็จแล้วครับจะเข้ามาสู่หน้าการไลฟ์สด ข้อแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงปกไลฟ์เราสามารถเลือกเปลี่ยนปกไลฟ์ได้ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้นะครับผม ข้อที่ 2 ตรงนี้ครับเราสามารถเปลี่ยนหัวข้อไลฟ์ได้เลยว่า เราต้องการจะขายอะไรวันนี้มาคุยเรื่องไหนนะครับ ใส่ได้สูงสุด 32 คำนะ ต่อมามาดูที่เรียนรู้ครับ ตรงนี้กดเข้ามาครับ ตรงเรียนรู้นี้จะขึ้นหัวข้อต่างๆ ในการที่จะต้องเลือกให้มันตรงกับหัวข้อไลฟ์นะครับ หรือเรียกง่ายๆสั้นๆว่าประเภทของการไลฟ์นั่นเอง โอเคไลฟ์ติดตะกร้าใช่ไหมครับ ก็ให้มาเลือกที่การซื้อสินค้า ต่อมาครับ เวลาที่เราจะเพิ่มสินค้าก่อนขึ้นไลฟ์ให้เพื่อนๆมากดตรงที่คำว่าธุรกิจ เสร็จแล้วเลือกคำว่าเพิ่มสินค้า ตรงนี้ครับแนะนำเลยว่าถ้าเรามีสินค้าอยู่แล้วให้เพิ่มเข้ามาใน showcase ก่อนเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ยังไม่เคยเพิ่มกดยังไงกดตรงไหนมาดูที่คำว่าเพิ่มสินค้า กดเพิ่มสินค้า เลือกตลาดสินค้า ตรงนี้เราก็เลือกเอาได้เลยนะครับ โอเค สมมุติว่าผมจะเอาอันนี้กดเพิ่ม เสร็จแล้วกดกลับเนี่ยครับสินค้าก็จะมาหน้านี้แล้วนะครับ กดกลับนี่เห็นไหมสินค้าก็จะถูกเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนไม่รู้นะครับ ผมเวลาที่ขายสินค้าเนาะอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงที่คำว่าป้ายโฆษณาตรงนี้กดเข้ามาครับ ป้ายโฆษณาคืออะไรเวลาที่เราขายสินค้าเนาะข้อมูลสำคัญของสินค้ามีอะไรบ้างสินค้าดีมีคุณภาพจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ก็ให้มากดตรงที่รูปดินสอนะครับตอนแรกเราก็มาเลือกก่อนว่าเราอยากได้แบบไหนเนาะสมมุติเอาอันแรกกดที่รูปดินสอครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วมันจะมีอยู่ 4 หัวข้อนะครับ ให้เราเลือกเปลี่ยนคำได้เลยเห็นไหมครับนี่เราก็ลบออกแล้วเราก็ใส่คำใหม่ได้เลย หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าบันทึกก่อน แล้วค่อยมากดคำว่าแสดงผล นี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมเราก็เลือกตำแหน่งได้เลย วางซ้ายขวาล่างแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกินไปเราใช้ 2 นิ้วครับ ในการย่อมันลงมา นี่ ย่อลงอีกเห็นไหมอยากให้มันใหญ่ใช้ 2 นิ้วขยาย นี่ขยายสุดได้แค่นี้นะครับ เวลาที่เราขายสินค้าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปใส่ป้ายพวกนี้ด้วยจะทำให้คนที่เขาจะซื้อสินค้าเนี่ยเขารู้คุณสมบัติของสินค้านั่นเองครับและที่สำคัญก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์ทุกครั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ย TikTok เขามีการปรับใหม่ให้ทุกคนมาดูที่การตั้งค่า เสร็จแล้วครับมาดูตรงนี้การควบคุมผู้ชมกดเปิด เลือกตกลง แล้วเลื่อนขึ้นอีก มาดูที่การเผยแพร่เนื้อหากดไป เลือกเปิดการเผยแพร่เนื้อหาไลฟ์ กดแบรนด์ของตัวเอง กดบันทึก ดำเนินการต่อ กดแตะพื้นที่ว่าง แค่นี้ครับก็เป็นการตั้งค่าก่อนขึ้นไลฟ์จริงแล้วนะครับผม คลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมเอาไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูจบแล้วเนี่ยมีข้อสงสัยมีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อเดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะ สุดยอดอีหลี